อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปดใช่ป่าวะ
ใช่
ยี่สิบแปดตุลาหกหกนะครับมีกินไม่เสร็จอีกเหรอไอ้บอล มันกินช้านะว่ารอบนี้ อืมมันเยอะกินเยอะเอาเร็วๆหน่อยเว้ย อ่า เราจะแข่งกันรอบเดียวนะครับ เราก็จะ เราถ่ายไลฟ์ทาง เพจ แล้วก็ทาง YouTube เราก็ ลงวันนี้ เดี๋ยวพี่จะแจ้งตารางการอัพคลิปของพี่ก่อนนะ วัน วันเสาร์ วันเสาร์จะอัพคลิปบัดดี้ บาร์ปกติ แล้วก็วัน อาทิตย์จะอัพวันวี แล้วก็วันจันทร์จะอัพ บัดดี้เอ็นดี วันอังคารจะเป็น แวนพรีเมียมอันนี้สินค้าเดือนหน้าออกแล้วนะเดี๋ยวพี่จะแจ้งให้ แจ้งให้ทราบนะแป๊บหนึ่งแจ้งแม่งขาไลท์นี่เหรอวะ วันวันที่แปดนะครับ วันที่แปดวันพุธที่แปด ออกนิวไดนะครับภาค N R B F N B T ศูนย์ หนึ่งขีดหนึ่งขีดสองนะครับแล้วก็มี sleeve ของแจ็ค แล้วก็ sleeve ของ Dragon World เป็นนิวไดทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็เป็นกล่องแจ็คแป๊บหนึ่งนะขอพี่อ่านก่อนเลยยาวๆเลย แล้วก็แวน บี ที นะครับแวน บี ที ศูนย์ เก้าจะออกวันที่ยี่สิบสอง ไอ้พุธที่ พุธที่อะไรวะ
ที่แปด
พุธที่ยี่ยี่สิบสองดิ
ยี่สิบสอง
พุธที่ยี่สิบสองนะครับ พุธที่ยี่สิบสองนี้จะออก บี ที ศูนย์ เก้า นะครับ ขีดหนึ่งขีดสองนะ แล้วก็ออก sleeve ของ ไนโรด แล้วก็แฮร์รี่ ลูเคีย โอ้ออกเยอะเว้ย แล้วก็เป็นกล่องนะกล่องลายไนโรด กล่องแฮร์รี่ โอ้ย อ่านยาวๆขวารอบเดียวแล้วนะไม่เอาละ แล้วก็ กล่องลูเคียกล่องแล้วก็ playmat นะครับ playmat ไนโรด playmat แฮร์รี่ แล้วก็ลูเคียมีสองลายไว้ลูเคียเอาละ เราจะเล่นกันเกมเดียวเลยนะครับ เราจะดูผู้เข้าแข่งขันทางนี้ก่อนทางซ้ายของไลฟ์หรือว่าไอ้ทางขวาของไลฟ์หรือว่าทางซ้ายของ YouTube มา
สวัสดีครับ
ผ้าห่มนี่เองเอาอะไรมาเล่นครับ
สวัสดีครับ เอากาก้า ex มาเล่นครับ
ผ้าห่มไปไงรู้ยังดราม่าคลิปที่แล้ว
เห็นแล้ว
พอจะรู้นะ
ครับ
พี่ก็รีบแชมป์อ่ะครั้งที่แล้วพี่รีบแชมป์นะครับไม่มีใครได้แชมป์นะครับเพราะว่า พี่
ออกซิเจน
พี่ออกซิเจนเล่นผิด
ออกซิเจนครับ
เอาละเอาอะไรมาเล่นนะคราวนี้
เอากาก้า ex ครับ
กากาเอ็กนะ
ครับ
ต่อไปคู่แข่งของเราเราไม่สามารถให้ดูหน้าได้ครับ ดีครับ เอาอะไรมาเล่นครับ
เอ่อ แร็กนักดาบครับ
เออแรกแรกแรกตั้งแต่บันเล็กมาอีกแล้วเหรอ เป็นมิสเตอร์นะครับมิสเตอร์อะไรครับ
ต้นกล้าครับ
อีกทีนี้
ต้นกล้าครับ
มิสเตอร์แก อะไรนะ
มิสเตอร์ต้นกล้าครับ
มิสเตอร์ต้นกล้า มิสเตอร์ต้นกล้าตื่นเต้นนะ ใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือทาง YouTube เนี่ยจะไม่เห็นหน้านะครับจะเห็นแค่ แค่ตัวกับพระครับ ส่วนทาง Facebook นี่จะเห็นหน้าเต็มๆเพราะว่าเราเป็นมิสเตอร์เดี๋ยวเราจะคอมเมนต์ไม่ได้นะ เอาหายใจลึกๆก่อนแล้ว เอาละเราจะเล่นเกมเดียวเลยนะมา เดี๋ยวพี่ปรับกล้องทาง YouTube อีกนิดนึงไม่ถูกใจว่ะ ปึ๊บเอา เอาผักกระสันเราเมื่อกี้แตกการเรียบร้อยนะครับ มาเล่นเกมเดียวรู้เรื่องเดี๋ยวพี่ลูกเต๋าให้
ขอแรกขอแรกเบอร์สองเลยพี่ซื้อพี่
แล้วมึงหยิบมึงไม่ดูเบอร์เลยเหรอ โง่ติดฟ้องที่ไหน
ไม่พี่
การ์ดมีทั้งสามเบอร์มึงซื้อมากี่ปีได้บ้า
เอาแรกจะเอาไปใส่สลีปแต่มันม่วงคิดได้ว่ามีเบอร์สองไม่พอ
เอาไปโอเค เอามาโยนลูกเต๋ากัน แดงกับเขียวใครมากกว่าลงก่อนเกมเดียวรู้เรื่อง หกครับ เก้าครับอ่าทางนี้ลงก่อนครับเอาแล้วมึงโดนแลกลงก่อนแล้วมึง เดี๋ยวนะ ใส่ตาม list deck ใหม่แล้วใช่ไหมแน่ใจนะ
อ่าเริ่มไหมครับ
เอาเลยเริ่มเลยเกมเดียวรู้เรื่องนะครับ ใคร ใครเห็นอยู่ก็ช่วยกันไลค์ก็แชร์หน่อยนะครับ
คิดตั้งครับ
หยิบอะไรเนี่ยหยิบให้มา
ตัวสี่ครับ
เอาเลยครับ
นำคาแรคเตอร์
เอาสิบัฟมาบอกดีครับบัฟตกรอบแรกครับบัฟ สิบัฟตกรอบแรกเปล่ารอบแรกสิท่า วิวหาอะไร หาอะไรตอบหน่อยดิ
จะไม่เจอแล้ว
อืม
ก็ดิบของ
มันอยู่ในรังก้อนเดียวกันเลยเห็นยัง
คิวหนึ่งไว้ครับใช้ความสามารถครับ
ครับ
คิวหนึ่งไว้
อ๋อหารังนั้นไม่เจอใช่ไหม
ตัวนี้
เอาเจอไหม หาทุกรังยัง เออพวกมันอยู่แถวนี้นะ
หนึ่งเกตครับ
รังนี้ดูยัง
สวมใส่ เปลี่ยนมือใหม่
เอา
แล้วถ้ามีมอเตอร์เข้าสนามจั่วด้วยครับ ชิงครับตัวหก
ก็รังนี้สมรสสมรสมีแค่นี้แหละ
คาแรคเตอร์มันกระสุน
ออลิคาเฟ่อะไรครับ
มือ ที่เหลือ
ยังยัง มีสมรักอ๋อนี่คาเฟ่เว้ยวิว
เห็นอยู่มีไอ้สมรสไม่สมเลิฟอ่ะ
อ๋อเหรอเฮียไม่เห็นนะเห็นในคาเฟ่นี่จำผิด ขาดเล่มอะไรอ่ะ ลองหาดูแล้วกัน อ่ะหาของไม่เจอครับกำลังจัดของออนไลน์กันอยู่
อืม
ต้องโชว์ไหมเอาอะไรขึ้นมือเนี่ย ต้องโชว์ไหม
อืม
อ๋อไม่ต้องก็ได้โอเคว่านำการ์ดหนึ่งใบ
ทำการนะไม่ต้องโชว์นะวันหลังเอาขึ้นมือได้เลย
จะส่งเกมครับ
skill เราจะลดๆหน่อยนะครับ เอ้ยรู้ skill ว่าพ่อผม
อ่าพอรู้มั้งครับ
พอรู้นะเล่นผิดบอกด้วยนะเว้ย ไอ้ทำไมลงไปสองใบงั้นน่ะ
ว่ามันมีโซ่ครับ
อ๋อ
อะไรนะ
นำการ์ดจากดอกหนึ่งใบเข้าโซน
มันมีโซ่ครับ
จาก drop แล้วเมื่อกี้
เอาแต่แบบ
หยิบไปตอนไหนวะ ไอ้อย่าเล่นอย่างนี้ดิไม่เอา อย่าหยิบ drop ขึ้นมือวันหลังลงมาแล้วเขาหยิบจาก drop เข้า soul นะ ไม่ได้ผิดใบนะ
ความสามารถครับ
มิสเตอร์ต้องกล้าเอ้ย
ตาไปชิดหนึ่ง
ครับ
กลายเป็นสี่คีย์ครับ
โอเคครับ
ตี
รับครับ
สี่คิ
จบเทิร์นผ่านเทิร์นครับ
โอเค
เอาเล่นเกมเดียวนะครับพี่น้อง
จั่วครับ ชาร์จจั่วครับ
มีสิทธิ์ตายกันได้นะครับ
เมนเฟส อืม ได้คู่แข่งจอดการครับทำอะไรไหมครับ
ไม่ทำครับ
โมมันเตอร์สองใบจวน มาตัดให้หน่อยครับ
เอาตัดตัดตัดไหนตัด
แล้วก็ได้จั่วหนึ่งครับ
อะไรวะวิว
แล้วมันเตอร์ที่มีมันเตอร์ที่เป็นไซส์ดั้งเดิมเป็นสามทุกใบ power บวกหมื่นบวกหนึ่งขีด
อันนี้อันนี้มี อันนี้มีป่ะ ไม่เมื่อกี้พี่บอลหยิบไปมีป่ะ
สามเกตครับ อัลติเมทกากะ ครับสองใบ
แล้วบอกหาหมดแล้ววิวลังไปเริ่มจะไม่หา
เอาครับเพราะส่วนหนามโมจิรูไม่เกินหนึ่งใบ
อืม อ้าว ตรงนี้ก็คืออยู่ใกล้ๆกันบอกหาหมดแล้วเลยไม่ได้หาให้
โมครับ มีเอ็กอยู่ชาร์จฮิวจั่ว ชาร์จ
หวังว่าคงไม่มีดราม่านะครับครั้งนี้ ถึงกับติดแฮชแท็กกันเลยเหรอครั้งที่แล้วเนี่ย
สกิลครับเอาเข้าโซ่
ติดแฮชแท็กหาใครวะครั้งที่แล้วใครมันติดวะ
ขอ เพื่อนเด็กครับเห็นเพื่อน
พี่ พี่รีบแชมป์แล้วนะครับครั้งที่แล้วออกซิเจนเล่นผิดนะครับ แชมป์เล่นผิดพี่เลยรีบแชมป์นะครับ
นะครับจูดโอเวอร์
ไม่ต้องดราม่ากันครับไม่เป็นไร
เปิดสาม ทำสองใบขึ้น
ไม่มีใครกล้าโกงผ่านคลิปหรอกครับ
หนึ่งใบโอเค
นี่มีมีคนบอกโกงพี่ว่าเขาไม่โกงหรอกโกงก็จะเจอเจอแบบนี้
กาแล้วครับ
เจอแบบเขามาดูย้อนหลังก็โดนหมดนะครับ
จั่วสอง มีดาบปัดอยู่
ไงพ่อผมพ่อผมกล้าโกงผ่านคลิปนี้ไม่มีกล้องเนี่ยกล้าไหม
ไม่
ไม่มีใครกล้าหรอกอย่าไปว่าเขาโกงเลยนะครับ
อืม
แต่ไปว่าคนเล่นเลยโทษพี่ละกันพี่ดูไม่ดี
แจ้งหน่อยครับ
พี่ไม่มีจัดมายืนดู
เอาไอเทมจากกองขึ้นมา อืม
แต่ก็มีบางคนว่าไอ้ร้านนี้แม่งผิดประจำโดนโดนเจ็บเหมือนกันแต่ไม่เป็นไร เราจะทำต่อไป ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่า
เจ็ดเลือดครับ ขึ้นเทคแอคกากาครับ ก๊อปสามอย่างนี้ครับ
ก๊อปสยามเคยแปลว่าก๊อปก๊อปก๊อป
อาจะตีแล้วครับ
ยัง ยังตื่นเต้นอยู่ไหมเดี๋ยวตื่นเต้นอยู่ป่ะ ไม่ตื่นเต้นแล้วนะอ่าใส่ใส่เราเราไม่เห็นหน้าเราต้องพูด
โอเคครับสกิลใบนี้ครับอ่าขึ้นเทคมาเริ่มมาจากเฟสครับทุกทุกใบครับบวกบวก power หนึ่งล้านบวกสองทีและบวกเพนครับ
บวกหนึ่งล้านแล้วบวกอะไรนะ
บวกสองทีบวกเพนครับ
โอ้โห
อาเทคใบนี้
บวกทำไมเยอะแยะ
ทุกใบได้รับ triple attack ครับ สกิลใบนี้ครับได้จั่ว เอาบอร์ดบวกห้าพันครับ
โอ้ยจะบวกอีกเหรอพอแล้วล้านกับห้าพันเนี่ย
อืม ตีครับห้าคีครับ
กี่คีครับ
ห้าคีครับ
ห้าคีอ๋อ
อันนี้
อืม
ชาร์จ
นี่มาดิ
ลุกครับ สวัสดีสู้ครับเทคใบนี้คิวหนึ่งยิงหนึ่งครับ ยิงหนึ่งหน่วยครับ ดับเบิลแท็กครับห้าขีด
มาเด้มาเด้
เอาเลยครับ
มาเด้
สวัสดีสู้คิวหนึ่งยิงหนึ่งครับ triple attack ห้าขีดครับ
มาเด้มาเด้
เอาเลยครับ
ไอ้เบาพี่ยืนอยู่หลังของไอ้ภูยืนยืนหลังของต้นกล้ามันจวดให้วันนี้
จังหวะเราสู้ครับคิวหนึ่งยิงหนึ่งครับ เอายิง
ยิงด้วยยิงด้วย
ตีครับ สี่ขีดครับ
มาเด้มาเด้อ้าวไม่มีเหรอ
จังหวะเราสู้ครับคิวหนึ่งยิงหนึ่ง ดับเบิลแท็กสี่ขีดครับ จังหวะเราสู้ครับคิวหนึ่งยิงหนึ่ง triple attack
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เขายิงรอไว้เลยใช่ป่ะ
ใช่
เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้ใช่ไหมใจเย็นใจเย็นอีกสี่ขีมาเด้มาอ้าว
สี่ขีดครับ
เรียบร้อยครับตบมือหน่อยแล้ว
ครับ
อ่ะตอนหลัง พ่อผม ทำไมมึงโหดกับน้องเขาขนาดนี้ ไอ้ตอนนี้เปิดมาไอ้ปลาไหลไอ้ตัวอะไรนะไอ้ปลาไหลสามตัวนี้อึ้งไหม
ครับ
<laughs> มันจั่วได้พอดีเลยเว้ยมันถือไปสองใบจั่วได้ใบหนึ่ง เอาส่วนทางนี้นะครับ นี่จะเป็นมิสเตอร์นะครับ อามองกล้องทางนู้นก็ได้ อ่าทาง YouTube จะไม่เห็นหน้านะครับแต่ว่าทางไลฟ์เราจะเห็นนะเป็นไงขอรู้สึกไงเจอวันนี้
โอ้
รู้สึกไง
อึ้งมาก
เนี่ยการ์ก้า ex นี่คือคลาส S ตอนนี้เป็น deck ที่เก่งที่สุดกับไทม์จำไว้นะ อันเนี้ยไอเนี้ยกับไทม์เรา แต่ถ้าแล็กบางทีแล็กก็ยังพอสู้ได้บ้างแต่ว่า เจอแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ เอาละครับ กลับไปที่แชมป์เราดีกว่า
ครับ
โอ้ผมคราวหน้าอะไรมาแข่งดี คราวนี้คงไม่มีดราม่านะผิดไหม
ครับ อ่า ไม่น่าผิด
ไม่น่าผิดนะ
ไม่น่าผิดแล้วครับ
เอาละบ๊ายบายครับผมทีครับ
บ๊ายบายครับ